ช่วงเวลาประมาณตี 2 ครับ ครับ คนแก่คนเฒ่าเขาบอกว่าถ้าเป็นเสียงนี้ก็คือเสียงกองกอยนะครับ ครับ ทุกคนได้ยินไหมครับ ตอนนี้คือเสียงร้องมาใกล้ๆ นี้แล้วนะครับ จะเป็นต้นกล้วยในป่าครับ ที่ตาม ครับ ก็สวัสดี FC ทุกคนครับ คือวันนี้ผมก็มาพาทุกคนนะครับ มาเที่ยวป่าตามเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาเห็นไอ้ปลีกล้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นปลีกล้วยในป่านะครับ ก็ส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยในป่านะครับ ที่ตามธรรมชาตินะครับ เป็นต้นกล้วยที่หาดูยากนะครับ ไม่ค่อยจะมีนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น ทุกคนครับ คือตอนนี้เจอฝนครับ ฝนตก รองเท้าแฉะหมดเลย ต้องก่อไฟครับ ก่อไฟเพื่อที่จะตากผ้าให้แห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินทางกลับบ้าน เจอพายุ วันนี้ไม่ได้ทำห้างนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำ พอดีฝนตก ฝนตกเลยมาก่อไฟอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว